สวัสดีครับ พบกับพวกเราพาลูกเที่ยวกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวทางขึ้นไปวัดป่าดอยลับงากันนะครับ เริ่มต้นจากสามแยกทางเข้าวัดก่อนเลยนะครับ ผมลงมาจากเขาลับงาเลี้ยวขวานะครับ จะมีป้ายเห็นชัดเจนเลยนะครับ ว่าวัดป่าดอยลับงาก็เลี้ยวขวากันเข้าไปเลยนะครับ ประมาณสัก 2 กิโลเมตร เราก็จะเห็นป้ายของวัดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะครับ ทางวิ่งรถสะดวกสบายนะครับ เพราะเป็นทางวันเวย์นะครับ รถไม่วิ่งสวนทางกันนะครับ หลังจากที่หาที่จอดรถกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไม่รอช้าเลยนะครับ เตรียมตัวขึ้นไปบนเจดีย์กันเลยนะครับ ไปดูความสวยงามว่าจะสวยงามมากขนาดไหนนะครับ ตามน้องเพลงไปกันเลย ทางขึ้นไปบนเจดีย์นั้นนะครับ ก็เดินง่ายนะครับ เดินสะดวกสบายนะครับ เราก็ไปดูกันเลยนะครับ ว่าด้านในจะสวยขนาดไหนนะครับ เราเดินขึ้นไปด้านบนเราจะมองเห็นวิว 360 องศาเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าไปดูภายในเจดีย์กันก่อนนะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหน ภายในเจดีย์นั้นนะครับ ก็จะมีรูปแกะสลักจากหินอ่อนของเกจิอาจารย์หลายท่านเลยนะครับ และประดับตกแต่งไปด้วยภาพวาดบนเพดานที่วิจิตรงดงามมากๆเลยนะครับ ได้สร้างสรรค์และบรรจงไว้ให้เราได้มองแล้วสวยงามมากเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ เราเดินออกจากเจดีย์ไปประมาณ 50 เมตร ยังมีรอยพระพุทธบาทจำลองที่อยู่ในป่าที่อยู่ด้านข้างเจดีย์นะครับ ใครไปก็อย่าลืมไปจุดนี้นะครับ เพราะว่ามีรอยพระพุทธบาทจำลองให้เราได้เข้าไปกราบสักการะบูชานะครับ จบการรีวิววัดป่าดอยลับงานะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ พาลูกเที่ยวนะครับ ว่าทริปต่อไปเราจะพาทุกท่านไปที่ไหนนะครับ กดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับ